จ๊ะเอ๋
มานั่งทำอะไรตรงนี้คนเดียวจ๊ะ
เศร้าอ่ะ
ทะเลาะกับแม่เหรอ
ไม่ใช่
แล้วยังไงอ่ะ
ก็เมื่อวานอ่ะฉันกับแม่ไป เอฟ ของมาในเพจเพจหนึ่งแล้วพอฉันโอนเงินไปปุ๊บเขาก็บล็อกฉันปั๊บเลย เสียเงินไปฟรีๆเลยเนี่ย
เนี่ย เห็นแก่ของถูกละสิ ถ้าของราคาถูกมากเกินไปสันนิษฐานได้เลยนะว่าอาจจะโดนโกงก็ได้
เดี๋ยวนี้อ่ะเขามีวิธีตรวจสอบแล้วนะว่าอันไหนเพจจริงหรือว่าเพจปลอม
แล้วมันทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีการตรวจสอบเพจกันเลยค่ะ
ค่ะเราไปที่เพจที่เราต้องการตรวจสอบนะคะ แล้วก็ดูว่ายอดผู้ติดตามนะคะ เยอะไหมนะคะ แล้วก็มาที่คำว่าเกี่ยวกับนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงคำว่าความโปร่งใสของเพจนะคะ แล้วก็พอเราคลิกเข้ามานะคะ เราก็จะเจอค่ะวันที่สร้างเพจนะคะ
Wow.
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะซื้อเราต้องตรวจสอบเพจให้มั่นใจก่อนว่าเป็นเพจจริงหรือเพจปลอม มาร่วมสร้างภูมิคุ้มกันทางไซเบอร์กันนะคะ